สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับรายงานข่าวสารและกิจกรรม ภายในศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการสำหรับวันนี้ดิฉันขอนำเสนอ ข่าวสารและกิจกรรม ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ดิฉัน นางสาวสายลุงลักกิจเจ้าหน้าที่ธุรการ เรามารับชมข่าวสารและกิจกรรมกันเลยค่ะ กิจกรรมแรก บริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน เยี่ยมชมศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ วันอังคารที่ 7 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 เวลา 10 นาฬิกา ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ให้การต้อนรับตัวแทนจากบริษัทล่ำสูงประเทศไทยจำกัดมหาชน มอบผลิตภัณฑ์น้ำมันพืชสำหรับใช้ในการประกอบอาหาร เดินเยี่ยมชมศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ สำรวจพื้นที่บริเวณโดยรอบ เพื่อปรับปรุงซ่อมแซมอาคารสถานที่ภายในศูนย์เด็กเล็กจังหวัดสมุทรปราการ ศูนย์เด็กเล็กขอขอบคุณมาณโอกาสนี้ กิจกรรมสุดท้าย การเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 วันจันทร์ที่ 13 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยในพระราชูปถัมภ์จังหวัดสมุทรปราการ ดำเนินการเปิดภาคเรียนที่ 1 ประจำปีการศึกษา 2567 ซึ่งเด็กปฐมวัยจะได้พบกับเพื่อนใหม่ ครูใหม่ ชั้นเรียนใหม่ ที่มีกิจกรรมหลากหลาย เพิ่มความสนุกสนาน เพลิดเพลินในการสร้างเสริมประสบการณ์ให้แก่เด็กปฐมวัย บรรยากาศเป็นไปอย่างคลึกครื้น และทั้งหมดคือข้อมูลข่าวสาร ประจำสัปดาห์ที่ 3 ของเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ผู้ปกครองสามารถติดตามรับชมข่าวสารอื่นๆเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook ศูนย์เด็กเล็ก วิทยาเขตสิรินธรราชวิทยาลัยจังหวัดสมุทรปราการ ช่อง YouTube Channel ไลน์กลุ่มห้องเรียน หรือหมายเลขโทรศัพท์ 02-360-2837 สำหรับวันนี้ดิฉันต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในครั้งถัดไป กสรคุ้มครองสิทธิพัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน